นะคะ และสุดท้ายค่ะกับรางวัลละครยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ละครยอดเยี่ยมประจำ For Fan Art Camp ในปีนี้นะคะ
ได้แก่ เอ๊ะ
แกสองคนทำทำไมเนี่ย
ไม่รู้เพลงนี้ชอบ ได้แก่ ละคร
จากประเทศไหนคะ
musical นะคะจากประเทศอินเดีย
อินเดีย ขอตัวแทนด้วยค่ะตัวแทนหนึ่งคนด้วยค่ะ
คะแนนเป็นเอกฉันท์นะคะ
ไม่มีใครกล้าขึ้นมานะคะ
เชิญเลยค่ะ เชิญขึ้นมารับ
มาเลยค่ะ จึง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 
จังสีมันต้องถอน
โอ
จัง้สีมันต้องถอน
โอ้
จังสีมันต้องถอน
โอเค มอบนะคะเป็นตุ๊กตา น่ารักน่ารักนะคะ มอบให้ไปเลย
โอเค
คือปกติต้องได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง อันนี้เป็นตุ๊กตาอันนี้ค่ะ
ที่คือน้องต้าเขาบอกมีให้ทั้งทีมเลยเรารีบขึ้นมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
ขึ้นมารับดีไหมมีทั้ง
เราก็เอามาก่อนดิเออ
อ่าอ่าเชิญเชิญทีมอินเดียเลยค่ะ
เดี๋ยว <laughs> เชิญเลยค่ะ
เดินขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะมอบจากทุกคนเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปทีละคนถ่ายรูปทีละคนอ่าถือให้ถือให้กินอ่ะ
อ่า ช่วยช่วยกันมอบด้วยช่วยกันมอบ อ่ะเพื่อนเพื่อนช่วยกันมอบด้วย
อ่า
อ่ะช่วยกันมอบลูกช่วยกันมอบ ช่วยกันมอบนะลูกไม่ได้เก็บ
อ่ามอบให้กับผู้ชนะเลิศละครยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะคะ
ช่วยกันมอบค่ะ ต้องให้เขาจริงๆค่ะกับ
อ่า
ค่ะ
musical show นี่คุณบอยถกลเกียรติมาติดต่อแล้วนะ ขอเอาพล็อตเรื่องไปทำ
ติดต่อน้องกรีนเรียบร้อยแล้วติดต่อน้องกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาพล็อตไปทำนะ
ค่ะ เอาพล็อตไปทำแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เอาปั๊มเล่นนะ
ไม่เอาปั๊มเล่น
น่ารักมากๆเลยค่ะ
แต่ละคนเขาแต่งทีมนี้เขาแต่งตัวเต็มที่ด้วยนะ
ต้องบอกเลยว่าไปเหมา
ทีมอินเดีย
สำเพ็งมาเลย ไปสำเพ็งกันมานะคะ
อ่า
น่ารักจริงๆค่ะ
เขาเล่นดีจริงนะคะเล่นดีจริงๆ
เล่นดีกันมาก ทุกทีมเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ ทีมอื่นก็อย่าเสียใจนะเล่นละครดีเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าทีมนี้เขาโดดเด่นขึ้นมา ทีมอื่นนะคะ ก็ดีเหมือนเหมือนกันเลยนะ เอาละค่ะ
อ่ะเต้นอินเดียมารับรางวัลด้วย
คือเราจะให้เดินน้องๆเดินวนให้ปวดหัวทำไมนะคะแต่เราก็อยากให้น้องๆทุกคนได้เดินวนนะคะ รับกันไปค่ะ ขอรางวัลน่ารักน่ารักจากทางเรา อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้าไปเดินสำเพ็งซื้อเพื่อตัวเองเลย ซื้อด้วยตัวเองจริงๆ
ไอ้ดึงผ้าไม่เท่าไหร่แต่รู้สึกมันจะดึงกางเกงแล้วเนี่ย
อะไรนะพี่หาอ๋อให้น้องให้น้องหนึ่งตัว
มีมีมีเหลืออีกมีเหลืออีกนะใครยังไม่ได้รับ
ไม่กินกินต้องถือไว้หนึ่งตัวไงลูกอ่าน่ารัก ให้ปามด้ว
อ่า
ย น่ารักมาก เอาคืนเขา
หมดแล้ว
แกเอาคืนเขาไป เก็บกอง เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยตาม
คุณนุชคุณนุชเขาบอกมีรางวัล
หุย
ร่วมร่วมเกมกิจกรรมยอดเยี่ยมนะ
อ๋อใช่ลืมไปเลยกับรางวัลเกม
อ๋อ
ตอนนี้รออยู่แล้วจากที่ตอนกลางวันและตอนบ่าย
อ่ะ ขอเรียนเชิญคุณเคนขึ้นมาเลยค่ะประกาศรางวัลเลยค่ะ
น้องเคนมาเลยน้องเคนมา อุ้ยจะเป็นลมแกโพยหวยหรือเปล่าทำไมมีสามตัวตรง อ่ะพร้อมเชิญค่ะ
ทำไมแบบว่าต้องขอเรียนเชิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นบุคคลสำคัญนะ
ขนาดนั้นเลย ขอบคุณนะคะอ่ะผลคะแนนอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราเก็บคะแนนไว้เพียบเลยจนถึงล่าสุดเมื่อกี้ที่มีการใบทาแต่ก็มีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่คะแนนสูงมาก เพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยสูงถึง
โอ้
สองร้อยสามสิบ คะแนน แต่
ค่ะ
อันดับสุดท้าย